เห็นศิลปินทุกปี
เดี๋ยวเราจะเอาภาษาอย่างนี้จริงๆกันเหรอครับผม
เดี๋ยวให้ Season5 ได้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนก่อนดีกว่าเพราะว่าเชื่อว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
ครับ
เชิญครับ
ครับผมสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
สวัสดีนะครับ
พวกเรา Season5 นะครับศิลปินน้องใหม่นะครับผม
สวัสดีนะ โอ้เดี๋ยว
เพิ่งเดบิวต์กับโปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับผม
อ๋
ครับผม
โอ้โ
ครับ
อ
ห
ถูกต้องสวัสดีนะครับ
อย่าให้พูดเลยดีกว่าคุณน่ะ
ทำไม
อย่าให้พูดเลยดีกว่าคุณน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับทำไมครับ
คุณเนี่ยอยู่ทุกโปรเจกต์นั่นแหละ
ครับผม
อ๋อ
แต่อยู่เบื้องหลังส่วนใหญ่ใช่ป่ะที่แบบเบื้องหลังซี
ฮอตมากฮอตมาก
โหแต่งเพลงให้กับซีรีส์เยอะมากถามความรู้สึกก่อนเลยว่าทำไมถึงเลือกที่จะ
รีส์ ค่ะ
เอาวงตัวเอง Season5 ร้องประกอบเพลงให้กับซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆถามว่าทำไมถึงเลือก
ครับ
เพราะว่าต้องที่ผ่านมาต้องมีคนที่แบบเฮ้ยแต่งด้วยทำไมไม่ร้องไปเลยล่ะ
ทำไมฮะ ทางนั้นมองมามีอะไรฮะ
ไม่ใช่ดูเขาเหมือนสบตากันแล้วก็แบบเอาไงดีเราจะไปเวเราจะตอบเวไหนดี
เอาไงดีครับผม
เราจะตอบเวเรื่องเราจะตอบเวเรื่องจริงหรือเราจะตอบเวเรื่องไหนดี
จะตลกหรือจะอะไรดี
เออ
ไม่ได้เตรียมกันมา
คือจริงๆจริงๆมันมีเรื่องเหมือนกันแล้วก็
ดูจากนักแสดงผมว่าดูจากนักแสดง
อะไรอ่ะ
หน้าพี่เอกแบบ โคตรเท็จเลยอ่ะพี่
จริงๆแค่ชื่อเรื่องนะครับผม
ครับผม
มันก็เกี่ยวพันกับผมแล้ว
พี่จะเดี๋ยว
โอ
อย่า มันจะดีมากถ้าพี่ไม่ขึ้นประโยคว่าจริงๆอ่ะ
้
อ๋อ
เพราะมันดูแบบ
ไม่
จริงๆ
เพราะมันเป็นเรื่องจริงไง
เอาละอ๋อ
เฮ้ยคุณคิวนี่ไงพี่เขา
เกี่ยวยังไงเกี่ยวยังไง
ซีรีส์นี้นะครับ
บอก
ใช่เขา
ชื่อนิติแมนแฟนวิศวะ
อ่า
ครับ
ผมจบนิติศาสตร์ครับผม
อ่
อ๋
มันก็เลย
า
อ
เป็นมันเหมือนเป็นเรื่องของที่เกี่ยวกับตัวเองด้วย
อ๋อก็คือตรงที่จบนิติศาสตร์ไม่ใช่
เป๊ะเลย ครับผมแล้วก็
อ๋อ
ตรงที่บอกแฟนวิศวะไม่ใช่
สมัยตอนเรียนแฟนก็อยู่วิศวะครับผม
เหรอ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงเหรอไม่ใช่รัฐศาสตร์เหรอ
ใส่เสื้อช็อปมาเลยใช่ไหม
จริงป่ะ
ไม่แปลกเลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนครับที่เขาจะแต่งเพลงเก่งเขาใช้เวลาสั้นนิดเดียวเองในการร้อยเรื่อง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมเขาเอาเรื่องจริง
เขาสุดยอดมากจริงๆนะครับ
ไม่อันนี้เรื่องจริงครับผม
เอาเรื่องจริงเหรอ
ผมจบนิติศาสตร์จริงๆ
อ๋
ใช่ใช่พี่เอกจบจริง
ครับผม
อ
นะคะ
ครับผม
แต่ว่าที่มาทำเพลงไม่ได้เกี่ยว
แต่ว่า
อาจจะไม่ได้เกี่ยวแต่มันด้วยความเป็นความบังเอิญแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันด้วย
ค่ะ
ทั้งเรื่องอย่างเพลงที่จบไปอะครับชื่อว่าเพลง
ครับ
Real World มันก็ จริงๆมันก็เป็นเส้นทางการใช้ชีวิตหรือการมาเป็นศิลปินของพวกเราด้วยเหมือนกันเนื้อหาในเพลงมันก็แบบ มันก็เหมือนกับเนื้อหาที่แบบ
มาชีวิตของเราด้วย
ใน เรื่องนี้ด้วยใช่เพราะว่าในเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับ นักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็เหมือนกับแบบว่าเขาผ่านโลกที่แบบ มันกว้างขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่ามัธยมพอตอนนี้มา
อืม
โตขึ้น
ในมหาลัยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมหาลัยนี่คือ
มหาวิทยาลัย
real world นะโลกจริงละ
อ๋อ
เหมือนบางทีเรารู้สึกว่า มัธยมอาจจะเป็นที่ฝึกซ้อมของเราในการใช้ชีวิตแต่พอมามหาลัยมันเป็นเรื่องจริงแล้ว
อ๋อ แล้วพอเรียนจบออกไปครับ
ก็
จริงซะยิ่งกว่า
ใช่อาจจะเป็น real universe อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นขั้นกว่าเอาไปอีก
ครับผม
ครับ นะคะแล้วสไตล์การร้องแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษมากขึ้นกว่า Season5 หรือว่าเราเป็นแบบแนวทางที่เราแบบถนัดกันอยู่แล้วคะพี่
เอาเป็นแนวเพลงก่อนเลยแล้วกันครับ
อ่า
แนวเพลงจะเป็นสนุกสนุกนะครับ ก็เร็วๆ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ Season5 ก็จะใส่ความเป็น Season5 ลงไป
ค่ะ
ก็คือหน้าตานั่นเองครับใส่
ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หน้าตา
ครับ
อ๋อไม่ใช่นะใส่การร้อง
อ๋อเราขายหน้าตา
เก่งใจน้องหน่อย นะฮะ
<laughs> ใส่การร้องเพลงประสานเสียงเข้าไปนะฮะมันจะมีตั้งแต่โวโอเลยนะฮะก็จะเป็นประสานเสียงแบบเยอะๆ
ครับ
โดยพวกเราร้องกัน แล้วก็ความน่าสนใจของเพลงนี้คือพวกเราร้องทั้ง 4 คนเลยด้วย ปกติพี่เอกเขาจะร้องซะเยอะใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ใช่
่
แล้วทีนี้เราก็ร้องด้วยแล้วก็ทุกท่อนจะมีการประสานเสียงครับผม
เออ
ครับผม
แล้วจริงๆต้องบอกว่า
อะไรฮะ
พิเศษกว่าก็คือว่าเราไม่เคยทำแนวนี้เลย จริง
ฮะ
นั่นสิฮะ
ๆชื่อเพลงชื่อ Real World ใช่ไหมครับ เราเลย
ค่ะ
ครับ
ผสมความที่มันเป็น World Music เข้ามา
โอ
ถ้าใครฟังแล้ว
อ่า
้
มันจะมีความแบบเหมือนมีแอบมีความชนเผ่านิดนึงแบบ
อ๋อมีเสียงโอ้
ใช่ มันเหมือนแบบคือDNA ของเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบเพื่อปลุกใจ
เออ
เพื่อแบบเป็นกำลังใจให้น้องๆที่เพิ่งเริ่มมาเรียนในมหาวิทยาลัยเพิ่งมาเริ่มใช้ชีวิตของจริงอะไรเงี้ย
มีกำลังใจ เออ
ค่ะ
แล้วบางคนอาจจะแบบโหไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยยากจัง
เออเออ
อืม
หรือว่าแบบเข้ากับเพื่อนไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยครับ
ฮะ
เหมือนเพลงนี้มันก็ร้องออกมาเพื่อให้กำลังใจว่าแบบเฮ้ย
เฮ้ยคุณคิดลึกดีอ่ะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเราจะไปให้มันเป็นแบบให้สู้ๆนะเราจะไปให้ถึงที่สุด
เออเออ เออ
ครับ
เราต้องเรียนจบไปด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับผมมัน
ฮะ ครับ
นี่
เป็นเพลงแบบค่อนข้างปลุกใจนิดนึงเราก็เลยเอาดนตรี
เออ
world music มาผสม
โอ้นี่ถือว่าดีมากแล้วก็แตกต่างมากมาร้องครั้งแรกไม่พอเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ในซีรีส์เรื่องนี้ยังมีเพลงของ Season5 อีก
มีอีก
ที่เอามาประกอบนะฮะ
ใช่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 ครับ
เออ นี่คุณยังไม่รู้เหรอครับคุณทำหน้าตกใจทำไมครับผมไม่เข้าใจ
อ๋อ ผมรู้ตอนนี้แหละตอนนี้คิวพูดเนี่ย
คุณต้องรู้แล้วสิครับ
เป็นมุกเป็นมุก
เออคือ
เออ
ทำให้มันตื่น
เรียกว่า
เออเออ
เต้นไปอย่าง
ทั้ง
อ๋อ
นั้นแหละนะฮะ
เรื่องเลยถูกไหมคะ
ใช่มีหลายเพลงอยู่ครับในเรื่องด้วย
เออ ใช
อ๋อเป็น
่
Sample สักเพลง
เอาสักเพลงสิอ่ะสักมีหลายเพลงเพลงอะไร
ฮะ
เออเออเออ
บ้าง
มีเพลงรักโกรธ
รักโกรธไงพี่เจร้องนะฮะ
รักกบ
เออ
ครับผม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือ
ร้องทุกคนร้องทุกคน
ยังไงใช่ปะใช่นะ
ยังไงก็ได้ไป
ยังไงก็ได้ไป
มีนอนจับมือกันครั้งแรกด้วยนะ
นอน
อันนี้เราได้ฟังเพลงกันหรือยังนะ
ครับผม
เขาบอกมาว่ามี
เออ
เออ
ม
นะฮะ
ี
เออ
แล้วก็รวมไปถึงแบบจาก
ครับผม
Music Move ด้วยนะ Music Move
ฮะ
ใช่ครับ
Record ก็ยังมีเพลงเข้ามาอีก
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเออโหดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ
รู้สึกยังไงที่แบบพอวันเนี้ยซีรีส์มันจะออกอากาศแล้วคุณทำเพลงใหม่ขึ้นมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ตะกี้หลายคนเห็นก็คงรู้ว่าตื่นเต้นนะครับผมยังนะฮะร้องผิดร้องถูกกันบ้างนะครับผม
ครับผม ร้องผิดผิดถูกถูกอยู่
เฮ้ย
นะครับผมตื่นเต้นจริงที่ตื่นเต้นไม่ใช่อะไรนะฮะต้องบอกว่าไม่ได้ขึ้นเวทีนานแล้วนะฮะ
ต้องบอกเลยว่า
นั่นไง
จริง
งานนี้เป็นงานขึ้นเวทีครั้งแรกในปีนี้ของเรานะครับผมครับผม
คิดดูแล้วกันนะครับผมนะฮะ
เฮ้ยจริงว่า
จริงตั้งแต่โควิดรอบที่
เออ
ส่วนใหญ่
แล้วแต่พอ
ค่ะ
เรา
ปีใหม่เราก็หายไปเลยครับผม
ค่ะ
ผมก็ครั้งที่สองครับพี่
ครับผม
อ๋
เราก็ไลฟ์
โอ้โห
อ
ตื่นเต้นไปกว่านั้นตะกี้อยู่หลังเวทีครับผม
ฮะ
ทำไมคะ
ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองนี่น่าจะดูดีพอสมควรใส่สูทเขาเตรียมให้
ครับ
ฮะ
ครับ
เข้าไปอยู่หลังเวทีปั๊บโอ้โหคำว่าลุงนี่ขึ้นมาหน้าตรงหน้าผากเลยนะฮะ
ก็พี่ดูน้องๆสิครับที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้
โอ้โห
ฮะ
แล้วข้างหลังหน้าตา
ครับเดียมันจะวิ่ง
รอรอ
ดีมาก
เข้าชนอยู่แล้วครับ
หน้าตาดีทั้งนั้นเลย
หน้าตาดีมากแล้วแต่ละคนนะฮะเวลาคุยด้วยต้องเงยหน้าคุยเลยนะครับผม
ครับผม เออ ฮะ โอ้สูงหุ่นดี
สูงใช่ไหมฮะ
สูงมาก
สูงหล่อ
เดี๋ยวพวกคุณก็ เตรียมตัวลงได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาแล้ว
โอ้โหไล่เลย
เออเออ
จริงๆ
ก่อนไล่
ไปดีกว่า
ผมมองไปทุกสายตาก็มีคำถามอยู่ในใจเหมือนกันครับ
เมื่อไหร่จะลง
ถูกต้องครับผม
อ่ะสั้นๆก่อนที่จะไปฝากผลงานเพลงนี้หน่อยดีกว่าค่ะ
ก่อนจะลงผมพูดความในใจนิดนึงได้ไหมครับผม
โอเคครับ
อ่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
พอดีผมก็คืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับเพลงประกอบในซีรีส์เรื่องนี้ผมก็ทำ3เพลงแล้วเพลง
ครับ
Real World เป็นเพลง
เพลงใหม่
ที่เราร้องด้วยนะครับแล้วก็ ผมได้มีโอกาสทำตั้งแต่วันแรก ที่เริ่มต้นโปรเจกต์นี้นะครับซึ่งก็ประมาณกลางปีที่แล้วยาวนานเหมือนกันนะครับผม
ครับ
อืม
แล้วก็เห็นความตั้งใจของ ผู้จัดทุกคนนะครับแล้วก็นัก
ผู้จัด
ค่ะ
แสดงทุกคนเพราะว่าในเพลงอีกเพลงที่สองเพลงที่เหลือก็มีนักแสดงมาร้องด้วยเพราะฉะนั้นผมจะเห็นขั้นตอนของทุกคนที่ร่วมในเพลงทั้ง3เพลงนี้หมดเลยแล้ว
ค่ะ
อยากจะบอกว่าทุกคนตั้งใจมากๆคือแบบความตั้งใจเกินร้อยจริงๆครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนฝาก
อืม ค่ะ
ติดตาม
ติดตามครับผม
ครับ
ทั้งเพลงทั้งซีรีส์แล้วก็ทั้งนักแสดง
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจคนจัด
เยอะๆครับผม
เรื่องนิติแมนแฟนวิศวะด้วยนะครับผม ครับผมเนี่ยแหละฮะความในใจครับผม
นะ ความในใจที่ดีมากๆครับเพราะนั้นติดตามด้วยรายการ7พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน31และรวมไปถึง
ครับ ค่ะ
Real World นะฮะจาก
ค่ะ
Season5 ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ขอบคุณพี่ๆ Season5 มากๆขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
อ้าวก่อนอื่นครับอยากให้ทุกท่านครับแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการตัวเองชื่ออะไร รับบทเป็นใครในเรื่อง character เป็นยังไงเชิญครับเริ่มจากฝั่งเดียก็ได้ครับ
ครับ ครับอ่ะทางนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ
ยืนขึ้นก็ได้ครับ
นะครับผมสวัสดีครับ ผมนะครับ ผมแดนนะครับผมรับบทเป็นยูครับ
ครับ
character ก็จะเป็นคนชอบอะไรที่เป็นความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ยูอยู่ในเรื่องจะเป็นคนที่แบบเถียงตรงถูกต้อ่ง
ใช ใช่ครับแต่ว่ายูเนี่ยเขาจะเรียนรู้อะไรบางอย่างครับผม
อ่า
ทำให้ต้อง
ว่าความถูกต้องของเราอ่ะเอาไปตัดสินความรักของใครเขาไม่ได้
โอ้
โอ
ยสั้นๆแต่คม
้
ครับ
เออ
ความถูกต้องเรา
ต้องมีอะไรต้องมีอะไร
ต้องมีอะไรโทรมาดีมากอ่ะ
โอเคค่ะคนต่อไปค่ะ
เชิญครับ
สวัสดี
สวัสดีครับวินเนอร์นะครับ รับบทเป็นอุลตร้าครับในเรื่อง
โอ้นี่สายวินเนอร์สายวินเนอร์
ก็ในเรื่องอุลตร้าจะเป็นคนที่สุขุม
ฮะ
แล้วก็มีเหตุมีผลมากๆครับ
ครับ
อืม
เอ๊ะมันมีอะไรคนหนึ่งสุขุมอีกคนเอ๊ะ
เออ อีกคนตรงๆยุติธรรม
ตรงๆ
เออ
อ่ะขอบคุณครับคนต่อไปครับ
นะคะขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่คือเรื่องแรกของผมนะครับพี่
เฮ้ย
ถ้ามันไม่มีกระแสเนี่ยผมจะไม่มีเรื่องต่อไป
เฮ้ย
ถ้าพี่กรี๊ดให้ทุกคนรบกวนกรี๊ดให้ผมด้วยนะกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อว่าโตนตาธินกรภูวศักดิ์วงศ์ครับ ในเรื่องรับบทเป็นพี่สิงห์แฮชแท็กพี่สิงห์จะเป็นคนเลวครับ ขอบคุณครับ
โอ้เดี๋ยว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  คุณมี
ที่ได้เงินไปกรี๊ดให้หน่อยนะครับ
คุณต่อแต่คุณมีแฮชแท็กเป็นของตัวเองแล้วเหรอคะ
ครับผม แฮชแท็กตั้งให้ก่อนครับ
คืออะไรนะ
แฮชแท็กพี่สิงห์จะเป็นคนเลวครับ
อ๋อ
อ๋อ นี่เปิด character มาเลยนะชัดเจนเลยนะ
นี่คุณเลวเหรอคะ
ใช่ครับผม
ก็ดูดิเราให้แนะนำตัวขึ้นมา ผมเล่นเป็นเรื่องแรกนะครับ
อันนี้เรื่องแรกครับผม
โอ้โหดีดีดีสวัสดี
เอออ่ะ
ครับ
ตนแต่นะครับน้องของเรานั่นเอง
คนต่อไปค่ะ
คนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นแจ็คแจ็คดุจปีศาจครับผม
อ๋อ ชัดเจนเลย คนหนึ่ง สายปีศาจแจ็คแจ็คดุดปีศาจอีกคนหนึ่งพี่แจ็คเป็นคนเลว ดูคู่กันดีคุณอ่ะ
เออ เอออยู่ด้วยกันแล้วจะขนาดไหนคะเนี่ยคู่นี้
ครับ
บุคลิกหลักของแจ็คแจ็คก็คือวิ่งหาความรักครับในเรื่อง
นั่นน่ะสิเนาะ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
แล้วทำไมเป็นปีศาจอ่ะ
เออ
ต้องไปติดตามครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
<laughs> เป็นปีศาจไล่ล่าหรือเปล่าคุณ
นั่นน่ะสิ
เอออยากดูเลยอ่ะ
ต่อไปอันนี้โอ้โหสายยมทูตหรือเปล่าเนี่ยดำเข้มมาเลยทั้งคู่
ค่ะ
ฮะ
สวัสดีครับเทอร์โบครับรับบทเป็นเจครับ
อ๋อ
โอ้โห
ลักษณะตัวนี้ตัวเจ็บ
เออ
เทอร์โบ
ใช่แล้วยังไง
ครับผม character เป็นไงครับ
character ยังไงคะ
ครับก็เป็นคนนิ่งๆฮะพูดน้อยแต่
แต่กรี๊ดเยอะ
คิดเยอะคิดเยอะ
อ๋อคิดเยอะไม่ได้กรี๊ดเยอะ
เยอะคิดเยอะ
อ๋อผมนึกว่าพูดน้อยแต่กรี๊ดเยอะ
อ่าคิดเยอะด้วย
งั้นตนแต่เดินกับน้องเขานะทีหลัง
ค่ะ
ผมแฮชแท็กทีมก้าวหน้าเทอร์โบครับ
โอเคโอเค ไอ้คุณอยู่เป็นนะเนี่ย
ฉลาดนะเราเนี่ย
คุณอยู่เป็นนะเนี่ยนี่น้องเทอร์โบ
ค่ะ
พูดน้อยแต่คิดเยอะอ่ะต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นซองครับ
ก้าวหน้าเทอร์โบ
ครับ
ครับรับบทเป็นซอง character ยังไงครับ
ใช่ซองก็เป็นคน จำกัดความสั้นๆสามคำเป็นคำว่าซองแสนซน
โอ้ย
ซองแสนโซน
ใช่ก็คือจะเป็นคนที่แบบซนๆทะเลนทะเลนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ อ๋
อ่า
ใช่ซึ่งต่างจากความจริงครับเพราะว่าก้าวเป็นคนแบบหล่อแล้วก็เรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ
พี่ว่าจะไม่เรียบร้อยก็ตรงนี้แหละ
ฮะ ครับ
เออคนเรียบร้อยจะไม่มีใครบอกว่าตัวเองเรียบร้อย
ใช่ใช่ผมปวดหัวแทนพี่เจนยังไงไม่รู้ครับ
<laughs> นี่ยังแค่แถวเดียวนะคะคุณ
เออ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 
มาแถวหน้าต่อเลยดีกว่าฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ
เออแถวหน้าครับแถวหน้า
อุ้ยแค่ยืนเองเพิ่งจะยืนเอง ยังไม่ได้พูดเลย
สวัสดีครับ ชื่อโฟวิวนะครับ รับบทเป็นลูกบอลครับ
เอ้
อ๋อ
ยพี่อยากเล่นบอลจังเลย <laughs> ฮะ
โฟวิวลูกบอล เดีย เห็นไหมเดียลองนับดิจำนวนตาเท่ากับจำนวน
อ๋อโอเค
พี่ๆครับผมทีมโฟวิวครับ
<laughs>
เราจะเอาทุกคนไม่ได้นะโตแต่
เออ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 
ครับลูกบอลก็จะเป็นคนที่แบบยิ้มเก่งแล้วก็มองโลกในแง่ดีครับ
อ่าโอ้ยผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงรักคุณ
น่ารักอ่ะ
จริงๆผู้ชายแบบนี้ผู้หญิงรักทุกคนเลย
จริงคุณไม่อย่ามองพี่ดิพี่เขิน
โอ้คิดบวก <laughs> บ้า
เอออ่ะ
โอเคต่อไปครับ
คนต่อไปค่ะขอบคุณครับ
สวัสดีครับก้องครับรับบทเป็นคีมครับ
เอ้ย
ครับก็คีมจะเป็นคนที่พูดน้อยครับ แต่ว่า ต่อยหนักครับ
โอ้
อุ้ย
จำกัดความอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โห
ถอยหลัง19
มาแบบหนักๆไม่พูดเยอะแต่ทำอะไรทำจริงประมาณนี้
ค่ะ โอ้โห
เออเออโอเคครับนี่เขาก็ไม่พูดแล้วกับเราแล้วนะเชิญนั่งเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับต่อไปครับเชิญครับ โอ้ด้านในครับ
สวัสดีครับ ชื่อโน่รับบทเป็นบีบอมครับ
อ่า
character เป็นยังไงครับ
character ครับ
character ครับ character บีบอมก็จะเป็นพูดน้อย
ครับผม
รักอิสระมากๆครับ
ครับ
แต่ก็จะจริงจังในความรักมากๆ
ผู้ชายสายติสว่าเนอะ
ใช่
อ่า
แต่จริงจังในความรักครับ
เออเออไม่จริงจังกับเรื่องอื่น
รัก รักแรงห่วงแรงมากครับ
โอ้โห้
โอ ย
นี่คุณบอกใครอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ได้บอกผมใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
<laughs> โอเค
รักแรงห่วงแรงมากอยากเห็นความห่วงนั้นจังเลยอ่ะ
เออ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  เอาคุณก็ลองมายุ่งคู่เขาดิ
เออ มา
<laughs> ฮะ
ข้างๆเขาเลยดีกว่าค่ะ
ฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมจอมนะครับ รับบทเป็นจิมครับ
อ่า ฮะ character ครับผม
character ใช่ไหมครับ character นะครับ ก็จะเป็นคนที่แคร์สายตาคนรอบข้างครับ เวลาทำอะไรก็จะแคร์ทุกคนนะครับว่าแบบจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นคนแบบรู้สึกอ่อนไหวแคร์ความรู้สึกของทุกคน
ครับ
ครับ
นะฮะเป็นคนดีพูดง่ายๆไม่เหมือนอะไรเนี่ยอะไรพี่อะไรนะพี่แจ็คอะไรชั่วๆนั่นแหละไม่เหมือนไม่เหมือนเออโอเคขอบคุณนะครับครับโอ้สุดท้ายครับพี่เจนผู้กำกับของเราสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
อ่ะเราสองคนนั่งได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เจนนะครับ เป็นผู้กำกับ NitimanTheSeries ครับ ต้องเอา character ด้วยปะ
ครับ โอ้ไม่ต้องครับพี่
ไม่ต้องค่ะพี่ค่ะ
เป็นผู้กำกับที่ใจดีพูดจาไพเราะ
เอาเป็น ฮะ เอาจริงเหรอครับพี่
อันนั้นต้องให้น้องๆบอกใจดีป่ะ
จริงๆจริงๆลองมาทำงานด้วยกันก่อน
จริงๆจริงๆเราน่าจะให้น้องพูดนะครับประโยคนี้
ใจดีป่ะ พี่คะหนูถาม
เดี๋ยวเราฟังน้องๆพูดดีกว่า
ได้เพราะ
ว่าทำงานกับเราเป็นยังไง
เมื่อกี้ถามไปแล้วค่ะว่าเป็นไงใจดีป่ะใจดีป่ะ
เออรอยยิ้มดูมี
ก็คือใจดี
อะไร เออนะฮะแต่แค่เห็นแบบนี้แค่สัมภาษณ์แค่แนะนำตัวเนี่ยก็รู้สึกว่า
เออ ค่ะ
เฮ้ยเยอะมากนะแสดงเรื่องนี้
ค่ะ
การกำกับการทำงานด้วยความที่ผู้ชายมันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะมีความวุ่นวายมันมีความบอยๆอยู่แล้วทำงานยากไหมครับพี่เจนครับ
ในส่วนของการทำงานไม่ได้ทำงานยาก
ฮะ
เพราะว่าทุกคนเชื่อฟัง
ครับ
แต่ว่าในส่วนที่ยากคือการที่เห็นทั้ง 10 คนใช่ไหมฮะแล้วยังมีน้องๆสมทบอีก
โอ้โห
5-6 คน
โอ้
ดังนั้นเมื่อฝูงเด็กอยู่ด้วยกัน
เล่นแน่นอน
ทำงานไม่ยากแต่การ control ฝูงเด็กทั้ง 10 กว่าคนให้อยู่ ว่าเฮ้ยกินข้าวมาเตะบอลอย่าหลบแดดวิ่งไปกินน้ำเล่นดนตรี
ฮะ เออ
อันเนี้ยยาก
ยาก แล้วพี่มีวิธียังไง
เออพี่ปราบยังไง
ประกาศผ่านวออย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห
คือเมื่อไหร่ที่เสียงพี่ออกผ่านวอปุ๊บทุกคนหยุดทันที
อ๋อ
อ๋อเป็นสัญญาณเหมือน
ใช่
โอเปอเรเตอร์
ใช่ใช่
อ๋องั้นก็ไม่น่าจะตรง character แบบที่พี่บอกว่าใจดีเท่าไหร่นะคะ
ตึงตึงตึง ครับผม
ใช่พี่ใจดีนะ
อ๋อเหรอคะ
แต่แล้วแต่ว่าคนจะตีความว่าเอ๊ะดีแบบไหน
เออเออเออ
อ๋อโอเค
เออ
เราก็ตีความว่าใจดีสิ
ใช่ใช่
ได้ใจดีนะคะเอางี้ดีกว่าถามพี่นิดนึงค่ะว่าโอเคทุกคนทราบดีนี่คือผู้กำกับที่กำกับมาแล้ว100ล้านวิวเลยถามนิดนึงค่ะว่ายังไงพี่ถึงตัดสินใจมากำกับเรื่องนี้คะ
อืม เออ
คือความท้าทายของ NitimanTheSeries มันค่อนข้างต่างกับซีรีส์วายที่เราเคยทำมา
ครับ
ค่ะ
ต่อให้เราจะต้องมีวิศวะมีชีวิตในมหาลัย แต่ว่าเรื่องนี้มันมีดนตรีมีมิตรภาพมีกีฬามาเกี่ยวข้อง
กีฬา
แล้วมันเป็นวิศวะในรูปแบบที่เรายังไม่เคยกำกับ
ครับ
อืม
ดังนั้นมันค่อนข้าง challenge เรามากๆ แล้วบวกกับตัวละคร10กว่าตัว
ฮะ
สนุกมากๆต่างกับเรื่องอื่นมากๆครับ
สนุกด้วยตื่นเต้นด้วย นะครับแล้วเรื่องราวมันพูดถึงอะไรมันเล่าถึงอะไรครับ
เรื่องราวจะเล่าถึงจีนนักศึกษาวิศวะกับบีบอมนักศึกษานิติที่มีเรื่องเข้าใจผิดกัน
ค่ะ
แล้วก็ก่อให้เกิดเป็น conflict ก้อนใหญ่ โดยที่มีเพื่อนๆและกลุ่มเพื่อนช่วยกันแก้ไข conflict รวมถึงเป็นตัว conflict ของเขาทั้งสองคนครับ
โอ้โห ช่วยด้วยแล้วก็ มีมาแบบ ขัดด้วย
ใช่ใช่
เออ
เออเออโอ้โห
ใช่ครบรสครับครบรสมาก
ครบรถเลยนะฮะแต่ความยากอย่างที่เมื่อกี้พี่เจนได้บอกไปว่ามันมีกีฬามีดนตรีและไอ้นักกีฬาที่มาเนี่ยมันต้องเก่งมาก
เออ ค่ะ
ๆใช
ค่ะ
่
ดนตรีก็ต้องเก่งมากเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะตรงนี้ทีนี้เราไปทีละคนดีกว่าเดีย
ใช่ ได้ค่ะเอางี้คุณไหนๆมาเรื่องนี้เนี่ยนะเราคุยไปแล้วว่าพี่เจนนี่คือแบบโอ้โหที่ผ่านมาก็คือกำกับมาจนแบบหลายคนเชื่อว่าน้องบางคนได้ยินกิตติศัพท์พี่เขามาแล้วนะคะว่าผ่านการกำกับซีรีส์ที่แบบ100
ครับ ครับ
ล้านวิวมาขอตัวแทนแล้วกันน้องโน่กับน้องจอมว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างที่แบบได้มาทำงานกับพี่เจนแบบนี้เนี่ยเราเป็นจังหวะแล้วนะที่จะได้พูดว่าพี่เขาใจดีจริงๆใช่ไหม
เออ มีสื่ออยู่ไม่ต้องกลัวเราพูดได้เต็มที่ครับ
ครับพี่เจนนะครับพี่เจนเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นเหมือนครูด้วยครับแบบให้ความรู้ด้านการแสดงตลอด
ครับ พี่เขาให้เท่าไหร่ลูก
ให้120
เออเออเออไม่แต่นี่เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงครับ
พี่เขาก็สอนเราด้วยเป็นคุณครูเราด้วย
แต่ในการทำงานเขาอาจจะดุหน่อย
อ๋อสรุปดู
อ่า
part ส่วนตัวเขาก็จะเป็นพี่ชายที่น่ารัก
อ่า ไม่ว่าจะยังไงขอให้จบสวยไว้ก่อน
ก็คือเปิดมาก็คือดูจริงจังแต่ว่าหลังเลิกกองก็
เออเออเออฮะ เออเออเขาก็เป็นพี่ชายที่น่ารักคำนี้จะช่วยได้ทุกอย่าง
ก็ใจดี ค่ะ
เป็นพ่อดีกว่าครับ
เออเออเออนะไอ้ท่านครับ
อ่า
ครับสำหรับจอมนะครับก็พี่เจนก็เป็นคนที่เป็นมากกว่าครูจริงๆครับคือไม่ใช่จะสอนแค่ part เรื่องการแสดงหรืออะไรต่างๆเขาสอนเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม โอ้ อันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนพ่อจริงๆนะ
ใช
สอนเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแต่ถ้าพูดถึงบทบาทของซีรีส์วายผมเชื่อว่าทุกคนคาดหวัง
่ ค่ะ อืม
แล้วก็รอดูในฉากที่ทุกคนคาดหวังอ่ะ
คุณกำลังจะพูดอะไรเหรอ
ก็มันจะต้องมีไงไม่งั้นมันจะไม่ออกอากาศตอน สี่ทุ่ม 45
การมองตาอย่างเงี้ยเหรอ
เดียวถ้างั้น สองทุ่ม 15ก็ได้
งั้นการเคลื่อนหน้าเข้าไปใกล้
เดียอย่างนั้นจะดูดีกว่า
ๆกอดเหรอ
love scene
อ๋อโอเค
เออนะฮะ ก็ทั้งคู่
มีไหมคะ
มีฉาก love scene มีอะไรอย่างนี้ไหม
อย่าเรียกว่า love scene ดีกว่าครับเรียกว่าใกล้ชิดดีกว่าครับ
โอ้ย ใกล้ชิดแค่ไหนอะ
เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ
เดี๋ยวรอดูจาก trailer ก็ได้ครับ
อ๋อ
ว่าใกล้ชิดแค่ไหนน้องๆยังไม่เห็น
น้องตกใจเพราะว่ากี้น้องยังไม่เคยดูแต่ว่าพี่เจนเห็นอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูคำว่านิยามคำว่าใกล้ชิดของเขาเนี่ยมันขนาดไหน
น้องๆก็ยังไม่เห็นเลย ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวรอติดตาม
มาที่น้องก้องกับน้องโฟวิวกันบ้างดีกว่านะคะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องนี้ในซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมอีกเป็นยังไงบ้างอ่ะพอมันเหมือนแบบมันใกล้เคียงกับชีวิตจริงอย่างนี้การทำงานกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราง่ายหรือว่ายากกว่าเดิม
ฮัลโหลครับครับก็ เหมือนอย่างที่พี่บอกเลยครับคือผมกับก้องเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ป .5 ครับ เรียนโรงเรียนเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันตั้งแต่ป .5 เลย
นี่คือชีวิตจริง
ใช่ครับชีวิตจริง
ครับ
เราก็เหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันด้วยครับก็ค่อนข้างสนิทกันแล้วพอเรามาทำงานในงานเราก็ยังรับบทเป็นเพื่อนกัน
ครับ ค่ะ
แบบเพื่อนโรงเรียนมาก่อนเราก็เลยแบบ
เป็นเพื่อนโรงเรียนมาก่อนแล้วก็ตอนขึ้นมหาลัยเนี่ยก็แยกกัน
ฮะ
อ๋อ
จริงๆแบบผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับเอ้ยเหมือนเราเลยตอนที่แบบ
มันเหมือนชีวิตจริงเลย
ใช่เหมือนเราแบบกลับมาเจอกันแล้วก็ได้แบบพูดคุยกันอีกครั้ง
เออ ฮะ แล้วเราเบื่อไหมเราอยากรับบทแบบไม่ต้องเป็นเพื่อนกันไหม
อ่า
ก็ต้องรอดูในหนังครับมันอาจจะ เป็นแบบความสัมพันธ์อะไรยังไงก็ต้องรอดู
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมงงมากพอผมบอกแค่ว่าไม่เป็นเพื่อนกันไหมเอ๊ะ
ครับผม
เอ๊ะคืออะไรวะ
เหมือนมีคนดีใจอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่อยากให้เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ อะไม่อยากให้เขาเป็นเพื่อนกันเหรอครับ หรืออยากอะไร อ้าวงง <laughs>
เออก็กลายเป็นว่าการทำงานก็คือเหมือนกับว่าเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่แล้วแบบเวลาเข้าซีนกับกล้องก็สนุกมากครับ
สนุกมากครับ
ใช่
เหมือนมาเล่นเหมือนมาใช้ชีวิตกันไม่ได้เหมือนมาทำการแสดง
ใช่ครับเหมือนแบบเรามาเจอกันเพื่อนั่งพูดคุยกันมากกว่า
ใช่
อ๋อเออดีเนาะ
อ๋อ ใช่
เออเออ
ก็เหมือนทุกวันนี้พี่มาเจอเดียแหละ พี่ก็ไม่เหมือนมาทำงานเหมือนกัน
เจอกันตลอดเลยอ่ะมาคู่ข้างหลังกันบ้างดีกว่าคุณน้องภูดิตกับตนแต่
ฮะ โอ
นะคะเห็นบอ
้
ครับผม
กว่านี่คือคู่ที่พิเศษขึ้นมาไม่ได้มีในนิยายมาก่อน
ฮะ
ครับ
ถูกป่ะสำหรับคู่นี้เห็นเขาบอกว่ามาเพื่อให้คุณเนี่ยป่วนทุกคนเลยด้วย
คือจริงๆอ่ะในนิยายมีครับแต่ว่าเราสองคนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับพูดไปอาจจะดูหมั่นไส้คือผมอยากเป็นดาราครับแล้วพี่ก็ดูดิครับ10 คนอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้องแบบหาซีนให้ตัวเองหน่อย เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่มีจริงๆนี่
ฮะ
อ่า
เสื้อนี่ก็เพิ่งได้นะครับกางเกงนี่ยืมของครูไม่งั้นนะกบไปหมดดูทุกคนจัดเต็มเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอยากจะมีซีนให้กับตัวเองครับ
และนี่คือเรื่องแรกของผมใช่ไหมครับ
อ่า และนี่คือเรื่องแรกของผมครับ
ใช่ครับพี่นี่เรื่องแรกที่เป็นตัวหลักๆเลยนะครับ
และอาจจะเป็นเรื่องสุดท้าย
อ่า โอ้โห
โอ้โหพี่เจน
กลัวแทนน้องเลยค่ะ
โอ้
ครับ
โอ้โหพี่เจนดึงเบรกมือเลยอะเออเออเออ
ครับเชิญครับ
ครับความพิเศษ นอกจากตัวละครในบทครับคือผมอ่านบทมาอ่าน ซีรีส์เขาเรียกอะไรอ่านนิยายมาแล้ว
อ่านนิยายมา
เออเออ
ตัวละครในนิยายอะครับมันมีความคล้ายคลึงกับตัวผมมากเลย
ยังไงคะ
มันเลยมีพื้นที่ให้ผมได้ถ่ายทอดความเป็นตัวละครได้มากครับ
เฮ้ย
มันเลยพิเศษมันเลยมีความ
ปีศาจเนี่ยนะ
ใช่ใช่มันเลยมีความพิเศษ จากนิยายขึ้นมาอีกครับ
อ๋อเหรอคุณมีความปีศาจอยู่ในตัวเองเหรอ
โอ้ยน่าดูเลยอ่ะ
อาจจะคล้ายๆด้านอื่นก็ได้
อ๋อโอ
อ๋อ
้
เพราะว่าก็อาจจะมีหลายด้านไงคุณไม่อาจจะเป็นเรื่องของความชั่วร้ายไม่ได้แบบเหมือนโตนแต่อย่างนี้
อ่า ครับผม
ครับผม
เออเออเออ
เมื่อกี้คุณพูดในเรื่องของทั้งดนตรีแล้วก็กีฬาใช่ไหมในเรื่องนี้เนี่ยต้องมีแบบนักฟุตบอลด้วย
ครับ ก็
แล้วก็เป็นนักฟุตบอลที่เก่งด้วยนะจ๊ะ
เอ้ ย
ถามน้องวินเนอร์กับน้องแดนนะคะเห็นว่าในเรื่องนี้เนี่ยต้องมีการเตะบอลเราต้องแบบไปฝึกซ้อมเพื่อให้มันดูแบบอินกับการเตะว่าแบบเก่งจริงขนาดไหนอะครับ
ก็ สำหรับผมด้วยความที่ผมเล่นกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วครับในชีวิต
อืม
จริงก็ทำให้เวลาเข้าซีนเข้าฉากก็ ไม่เหมือนกับการมาถ่ายครับเหมือนแบบ
มาเล่นบอล
เราก็อยากเล่นด้วย
อ๋อเห
เออเออ
ครับ
รออุ้ยดีจังเลย
เออ
ใช่ก็เลยทำให้การเข้าซีนเตะฟุตบอลสำหรับผมก็ ยังไม่ได้ยากขนาดนั้นครับถ้าไม่ได้มีจังหวะที่ยากๆจริงๆ
อืมอืม อ่า
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามีโค้ชมีแบบว่ามาสอนเลยแบบจริงจังเลยเพื่อให้พัฒนา skill เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะต้องแบบเก่งแบบจัดๆเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับเพราะว่าด้วยตัวผมเองถึงจะเล่นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ
เออ ฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีครูมาช่วยสอน
ครับ
ครับ
แล้วพอสอนแล้วเก่งไหมครับ
ก็นิดนึงครับ
อ่า <laughs> เออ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 
ครับ
ในส่วนของแดนกีฬาฟุตบอลค่อนข้างห่างไกลเรามาก
ฮะ
<laughs> ล่าสุดน่าจะเล่นคาบพละครับตอนเด็กอะไรเงี้ย
เออ โอ้กี่ปีมาแล้ว
<laughs> ก็ไกลอยู่ก็
ครับ
ต้องขอบคุณโค้ชด้วยครับเพราะว่าไปซ้อมที่เมืองทองบ่อยมากเลยในช่วง
โอ้โหซ้อมถึงเมืองทองเลยนะ
ก่อนที่
ซ้อมแบบจริงจังเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับจริงจังเลยครับ
เออ
แต่โค้ชบอกว่าเออให้เข้าเยาวชนก็พอแล้ว
เออ
<laughs> อย่างเงี้ยครับแต่ว่าในช่วงถ่ายก็ต้องขอบคุณวินด้วยเพราะวินก็ ตำแหน่งใกล้กันเราอยู่ตำแหน่งใกล้กัน
ช่วย เออ
ช่วย train ให้
นะครับใช่ช่วย train ให้ภาพก็เลยออกมาโอเคอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับนะฮะโอ้มาที่
อืม
part ดนตรีกันบ้างดีกว่าอันนี้ก็จริงจังเหมือนกันคือต้องเล่นแบบในเรื่องคือมันต้องเก่งมากไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นการเล่นดนตรีออกมาให้มันดูเก่งมากคือมันต้องเก่งจริงแม่มันจะดูออกนะฮะมาที่คู่นี้ก้าวหน้าเทอร์โบครับซึ่งแน่นอนว่าพวกคุณก็เล่นดนตรีกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะฮะ เล่นจริงจังขนาดไหนครับ
ก็ ด้วยส่วนตัวโบฮะโบเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเล่นดนตรีอยู่แล้ว
ครับ
พอมาเล่นเรื่องเนี้ยก็ถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งโอกาสในการที่จะแบบแสดง ความสามารถเราให้คนอื่นได้เห็นอะไร
ครับแต่จริงๆแล้วเทอร์โบเล่นดนตรีได้หลายชนิดเครื่องดนตรีเล่นอะไรอยู่แล้วบ้างครับ
ใช่ฮะ เล่นเป็นกีตาร์เปียโนฮะ
ฮะ ครับ
แล้วก็มีเรียนร้องเพลงบ้างนิดหน่อย
แต่ความยากของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรที่โบเล่นเป็นเขาไม่เอา
ใช่ครับเพราะว่า
<laughs> เขาให้โบ
ส่วนตัวเล่นเล่นกีตาร์ใช่ไหมครับพอมาเล่นเรื่องเนี้ย
เออ
คือเป็นหัวหน้าวงด้วยแล้วเขาก็จะ
เออ
ให้เล่นเบสฮะ
อ่า
ก็คือเราก็ต้องไปแบบไปเรียนพื้นฐานมาใหม่
เออ
เรียนพื้นฐานเบสด้วยแต่ด้วยความที่เราเล่นกีตาร์เป็นแล้วฮะ
มันก็เลยมี basic
มันก็เลยแบบ มี basic เครื่องสาย
อ่า
มันก็แบบ คล้ายๆกันฮะก็ทำให้แบบเราได้
ครับ
เริ่มต้นใหม่ไม่ยากครับผม
แล้วก็ได้เพิ่ม skill การเล่นดนตรีด้วยว่าเฮ้ยต่อไปเล่นเบสได้ด้วย
อืม
ใช่ฮะ
เพราะว่าก็ครูก็มาสอนแบบจริงจังเช่นเดียวกัน
ค่ะ
โอ้โหก้าวหน้าแล้วครับ
ของก้าวนี่คือตรงข้ามกับโบเลยคือโบเล่นเป็นแต่ก้าวคือไม่เคยเล่นเลยครับไม่เคยแตะเลย
ฮะ นั่นเล่นเครื่องดนตรีอันนี้เล่นเกมเต้น
ใช่
ครับผม
เหยียบอย่างเงี้ยเหรอ
คนละสายคนละสาย
ใช่ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะให้เราได้ทำสิ่งใหม่ๆครับ
แล้วเขาให้คุณเล่นอะไรครับ
ให้เล่นคีย์บอร์ดครับ
โอ
คีย์บอร์ดโอ้โห้
คีย์บอร์ดใช่ จริง
ไม่ง่ายนะ
ก็ต้องขอบคุณคุณครูที่
ฮะ
สอนพวกเรานะฮะ
อ๋อครับดีครับ
แล้วก็ โบก็เล่นเป็นอยู่แล้วโบก็ช่วยก้าวฝึกอีกแรงครับ
ฮะ จนตอนนี้ก็เล่นได้เลย
เล่นได้แล้วก็รู้สึกชอบขึ้นมาด้วยพอเราได้ลองเล่นเราก็
เออสนุก
เราก็ทำได้อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะแบบเล่นฝึกต่อ
ครับก็ขอเรียนฟรีกับครูสิครับ
ได้ไหมครับ
จะบ้าเหรอ
จังหวะนี้ขอตอนนี้ก็ต้องได้อ่ะคุณ
ขอตอนนี้เลย ครับผม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้มันมีความจริงจังอยู่ในทุกๆ character
ครับ ครับ
คือจะทำอะไรต้องสมจริงเก่งต้องเก่งจริงๆเพื่อที่ภาพเนี่ยออกมาแล้วคนดูจะเชื่อ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ได้รู้จักหลายๆตัวละครกันไปคือครบหมดเลยแบบนี้เดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวให้พี่เจนค่ะช่วยฝากอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้หน่อยในฐานะที่แบบอยู่กับน้องๆมาแบบนี้ค่ะ
ฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าซีรีส์ค่อนข้างเป็นซีรีส์ที่ครบรสบวกกับน้องๆหลายๆคนใน10คนนี้นับเป็นเรื่องแรก
ค่ะ
ดังนั้นความตั้งใจความเต็มที่ของน้องๆบวกกับการทำงานของเราที่เรา enjoy ในการที่จะออกกองต่อให้มีเรื่องกระทบกระทั่งแต่ว่ามันเป็นในส่วนของเรื่องงานดังนั้นเนื้อหาส่วนใหญ่ทั้งหมดเกือบจะทั้งหมดเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับซีรีส์วาย
ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆที่พี่เคยทำดังนั้นฝากทุกคนติดตามน้องๆทั้ง10คนฝากทุกคนติดตามนิติแมน The Series แล้วก็ฝากทุกคนให้กำลังใจน้องๆเหล่านี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้กำกับของเราด้วยนะครับเดี๋ยวให้พี่เจลงไปพักก่อนนะครับขอบพระคุณพี่เจนะครับ
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับขอบพระคุณน้องๆเดี๋ยวน้องๆ